ชมคนด้วยวาจา มีค่ายิ่งกว่ามอบของขวัญเป็นไข่มุก ทำร้ายคนด้วยวาจา สาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบ ลุงตีว่าคุณค่าของการที่คุณให้คำชมเชยด้วยวาจาในโลกของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นของขวัญที่เป็นวัตถุในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มันมีคุณค่าและมันเป็นที่ต้องการ อย่างไรก็ตามเนี่ยผลกระทบของคำชมเชยด้วยวาจาจริงใจอย่างจริงใจเนี่ยนะครับ มันสามารถส่งผลกระทบมากกว่าสมบัติที่หายากที่สุดด้วย การยกย่องการชื่นชม การเคารพในตัวเอง มันคือของขวัญที่มีค่า แต่ขณะเดียวกัน ผลกระทบของคำพูดที่ร้ายๆ มันจะทำลายจิตใจคำพูดอาจจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ความรุนแรงและส่งพลัง มันเช่นเดียวกับการที่มีพลังในการยกระดับการสร้างบาดแผลได้เช่นกัน แผลที่เกิดจากหอกหรือดาบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหายได้เมื่อเวลาผ่านไป แต่รอยแผลที่เกิดจากคำพูดที่รุนแรง อาจจะยังค้างอยู่ในจิตใจของแต่ละคนคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเนี่ยสามารถทำลายความสัมพันธ์ ลดความมั่นใจ และทำให้เกิดความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่ยั่งยืน ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไป เลือกคำพูดของคุณด้วยความเอาใจใส่และมีน้ำใจ แสดงน้ำใจต่อคนอื่น แสดงคำชื่นชมให้กับคนอื่น ให้คนอื่นรู้ว่าเมื่อพวกเขาทำดี เมื่อใดที่พวกเขาสร้างความแตกต่าง และเมื่อใดที่พวกเขาได้รับการชื่นชม ถ้อยคำยืนยันเหล่านี้แหละ จะเป็นแหล่งที่สร้างความเข้มแข็ง และความยินดีสำหรับผู้ที่ได้รับฟังคุณ แต่ในทางกลับกันนะครับ ให้คุณคำนึงถึงผลกระทบของคำพูดเชิงลบก่อนที่คุณจะพูดออกไป ด้วยความโกรธหรือความคับข้องใจ ให้คุณหยุดคิด ให้พิจารณาถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากคำพูดของคุณ พยายามสื่อสารด้วยความเคารพ แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับเขาตามจำไว้ว่าเมื่อคำพูดของคุณพูดออกไปแล้วคำพูดของคุณไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ เชื่อลุงตีเถอะครับ มันกระทบแรง สิ่งเหล่านี้มันมีค่ายิ่งกว่าไข่มุกที่ดีที่สุด บอกลุงตีหน่อยครับว่าคำพูดใดที่คุณรู้สึกว่ามันฝังอยู่ในจิตใจคุณ และมันทำร้ายคุณมาตลอดชีวิตของคุณ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ลุงตีอยากฟัง และเดี๋ยวเรามาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี CEO